สวัสดีจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คน มาพี่น้องมากินข้าวนำข่อยมื้อนี้ อาหารข่อย อาหารเช้า ได้ปลาทู ปลาทู แล้วก็แหนมหมู แล้วก็ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูมื้อนั่นล่ะพี่น้อง สามมื้อแล้วกินยังบ่ได้หมดอยู่ บ่เสียจ้า แช่ตู้เย็นไว้กินได้คือเก่าเนี่ย สามมื้อแล้วแซ่บ อุ้ย โอ้ หลุดมือ มาเด้อ กินนำกันจ้ะ นั่งขัดสมาธิก่อน มื้อที่สาม มื้อที่สี่ก็แซ่บคือเก่า อันนี้แหนมเฮ็ดวันศุกร์ บ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือบ่ เอามาซิมเบิ่ง เป็นไงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้ถุงบักใหญ่เลยจ้ะ นึกว่าแต่สิบ่เป็นไวปานนี้ สองมื้อเป็นแล้วแหม มันฮ้อนค่ะวะ อยู่นี่ก็อากาศฮ้อนเด้พี่น้อง เนี่ย บางมื้อ 30 องศาพุ้นเด้ อยู่รัฐนี่ อยู่เมืองนี่ เนี่ย แหนม โอ้ย เห็นบ่ เฮ็ดแหนมหมู คืออยากกินแหนมหมูกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่พี่น้อง ก็เลยพากันเฮ็ดซอยกันกับพี่อยู่ที่ทำงานกับน้อง มาซอยกันมื้อนั้น เฮ็ดซอยกัน <laughs> ทั้งเฮ็ดทั้งหัว บ่หัวจั่งใดวะติ เบิ่งพุ้นน่ะ บ่มีไอ้นี่พี่น้อง บ่มีหนังยาง โอ้ย น้ำเหี่ย บ่มีหนังยางพี่น้อง ก็เลยใส่เทป เทปใสก็บ่มี บัดทีนี้ก็เลยเทปปูนปิด ก็เลยเทิงเฮ็ดเทิงหัว แล้วก็แซ่บอยู่ น่ะ อันนี้บ่แม่นกาแฟ 100 เปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง ข้อยผสมนม ผสมนมหลาย นมบ่แม่นนมหวาน นมจืดนั่นน่ะ มันก็เลยเป็นคือแก้วใหญ่ <laughs> โอ้ เจ็บขา แกแต่มันแปะๆ มันยังสุก ข้อยเป็นคนบ่กินดิบพี่น้อง ข้อยก็เลยแบะออกแนวนี้ ส้ม ส้ม <coughs> ส้มแบบว่ากำลังแซ่บนะพี่น้อง ใส่อันนี้บัดลืมเปิดไมค์ บ่ฮู้ว่าหมู่เจ้าสิได้ยินบ่เด้อขออภัยเด้อ ถ้าบ่ได้ยิน เอาอันนี้มาติดอย่างดีบัดลืมเปิดไมค์พี่น้อง งดหลาย แซ่บ ตื่นเช้ามาก็หิวข้าวโลดมื้อนี้ ปกติจะกินตอนเบรกนะพี่น้องเบรกบ่าย 3จังสิกินข้าว แซ่บ แซ่บแหนมพี่น้อง มันส้มแบบส้มพอดีนะบ่ส้มโพดแล้วก็บ่ แบบว่าส่ำใดส่ำหนึ่งนะพี่น้องมันส้มแบบพอดีกินเลยว่าซั่นเถาะ เผ็ด เผ็ดแล้วขี้มูกแตกขี้มูกแตนรถข่อย ชีวิตอยู่เมืองนอกพี่น้อง บ่ต้องย้านอด ว่าแต่หมู่เจ้ามีเงินซื้อบ่มีหมดทุกอย่าง มื้อนี้เราก็ซื้อผักแพรว ผักแพรวกับผักอันนั้นมาจักเอาไปไว้ไสหากบ่พ้อ มันสิมากินกับป่นนี่ ว่าแต่มีเงินซื้อบ่มีหมดของอยากของกินอาหารทั้งเมืองไทยเฮา ก็บ่แม่นว่าสิหมดทุกอย่างดอกหว่า ก็สิหากินแบบของมันลึกลับแบบหายากๆก็บ่มีล่ะพี่น้อง คล้ายๆว่า อาหารแบบ ทั่วไปที่เฮาแบบว่ากินได้ปกติอยู่เมืองไทยเฮาน่ะมันมีขายพี่น้องอยู่ร้านเอเชียเยอะแยะแล้วก็ ถ้าผู้ใดบ่มีรถไปผู้ใดขี้คร้านไปจั่งซั้นจั่งซี้สั่งออนไลน์มาส่งถึงหน้าบ้านจ้ะนั่นล่ะขออย่างเดียวว่าแต่หมู่เจ้าสิมีเงินซื้อบ่ มันบ่คือแต่กี้แล้วพี่น้องแต่กี้ละบักหุ่งก็หาซื้อกินยากเนาะ ทุกมื้อเนี่ยง่ายค่ะ มันก็แล้วแต่คือว่าล่ะพี่น้องเนาะมันแล้วแต่ผู้ใดสิอยู่หม้องใดผู้ใดสิอยู่จุดใด แต่ว่าสำหรับความคิดข้อยอะ เพราะว่าแต่มีเงินน่ะง่ายหมด ของอยากของกิน จุดที่ว่า แม่นแล้วมึงอยู่หม้องนั้นหม้องนี้ มันสิมีข้อเปรียบเทียบ <laughs> มันแล้วแต่คนเด้อพี่น้องเด้อ เจริญอาหารกินแบบนี้พี่น้อง แซ่บ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ ที่ 3 กรกฎาคมพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงกว่ายังไม่ถึง 11 โมง โอ้จะเป็นแสบเลยเด้ ข้าวเหนียวหมดแล้ว กินอีกห่อก็หมดห่อแล้วพี่น้อง ของมักเลยเด้แหนมเนี่ย อยู่เมืองไทยก็สิเสียบใส่ไม้เนาะ เสียบใส่ไม้ย่างขาย แต่ว่าเขาเจ้า มันบ่ค่อยส้ม ข้อยว่าแหนมแบบนั้น ส่วนมากเขาเจ้าเอาไปขาย เสียบไม้ขายน่ะ ขายแบบ หรือว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ทันหรือใดก็บ่ฮู้คือกัน แบบว่ามันบ่ส้มก็เอาไปเสียบขาย แล้วก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ข้อยก็มักซื้อกินอยู่ สมัยอยู่เมืองไทยไม้ละ 10 บาทนะ บ่ฮู้ว่าทุกมื้อนี้นี่จักบาท มักกินประเภทเป็นแหนมพี่น้อง ข้อยเป็นแหนม แหนมวัว แหนมควาย แหนมหยัง มักกินหมด แต่ก็ส้ม ส้มปลา มักหลาย เนื้อข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ โอ้ย แซ่บพี่น้อง ประเภท ส่วนมากนะ คนอีสานเนาะ คนอีสานเฮาก็สิ ข้อยละผู้หนึ่งบ่มักกินประเภทผัด ประเภททอด ประเภทกะทินี่บ่มักเลยพี่น้อง มักกินอาหารแบบอาหารอีสานลาวๆ จั่งซี้ล่ะ พอแล้วพี่น้อง มันสิอ้วน <laughs> กินข้าวหลายหลายช่วงนี้ มื้อวานนี่กินข้าวอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นนะพี่น้อง บ่คาวหิว บ่คาวหิว กินข้าวแบบ หรือว่าอาหารมันถืกปากบ่จักเนาะ กินกับหยังแบบว่ามันก็คิดอยากอยู่เรื่อยๆ จั่งซี้นะ อันนี้ก็เก็บไว้จะกินอีกรอบหนึ่งพุ้นเด้นี่ สองสามรอบพุ้นล่ะ คือแนมเบิ่งทรง เพราะว่ากินผู้เดียว หมู่ก็บ่ค่อยกินนำล่ะพี่น้อง <laughs> หน่อไม้ส้มซื้อมาก็ยังเหลืออยู่เลย แต่ว่าเอาไปถ้าแกง แกงใส่ไก่จั่งซี้เนาะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ ใส่ผักอีตู่นะพี่น้อง โอ้ย ซดน้ำ แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ มาพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจได้เด้อค่ะ เดี๋ยวละชีวิตคนอยู่ สำหรับข้อยเด้ มาแชร์ชีวิตประสบการณ์การอยู่เมืองนอก การทำงานอยู่ร้านอาหารไทย อีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตคนไทยเฮาในต่างแดนนะพี่น้อง มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ